สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน EPs33 เป็นการพิจารณาพระสมเด็จรายองค์ โดยใช้ภาพจากกล้องพันเอกนะครับ เราจะมาดูกันว่าส่องพระแล้วเห็นอะไร ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ FC ท่านที่ท้วงติงการยืนยันความแท้ของพระโดยใช้หลักเกณฑ์นี้นะครับ ถูกของท่านครับ ถึงแม้ว่าหลักเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพ จะเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน รวมทั้งมีหลักฐานเชิงประจักษ์ของพระที่สร้างในเวลาใกล้เคียงกัน และสร้างภายหลัง สามารถยืนยันสมมติฐานได้อย่างดี แต่ใครเล่าที่จะเกิดทันและมีอายุมาจนถึงปัจจุบันเพื่อยืนยันได้ว่าพระองค์นี้แท้ทันสมเด็จโต นอกจากการตั้งสมมติฐานและหาเหตุผลมาอธิบายเชิงวัตถุโบราณศึกษา เพื่อให้พ้นความคลุมเครือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ ที่ให้ข้อท้วงติงด้วยมิตรไมตรีอันดี ขอน้อมรับไปปรับปรุงครับ วันนี้เราจะมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ องค์เขียวก้านดอกมะลิกันนะครับ มีปรากฏการณ์กัดกร่อนที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรทีเดียว โปรดอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดแชร์ตอนท้ายคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระที่ผมจะได้นำเสนอในโอกาสต่อๆไป นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ กดอัดติดพิมพ์อย่างสมบูรณ์พอสมควร พระมีเนื้อแก่มวลสารวรรณะเขียวก้านดอกมะลิใส มีร่องรอยการเคลือบรักแต่หลุดร่อนจนหมด แตกลายน้อยมาก ด้านหลังเรียบมีรอยพรุนของการกัดกร่อน ขอบข้างตัดห่างเส้นกรอบตัดซึ่งยังคงเหลือเห็นพองาม ความปราณีตในการสร้างปานกลาง เม็ดมวลสารสมเด็จมีให้ชมประปรายครบถ้วน การกัดกร่อนในที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นปานกลางแม้จะมีการเคลือบลักแต่หลุดร่อนจนเกือบหมดตั้งแต่ช่วงแรกๆ ในพื้นที่ต่ำโดยทั่วไปจะเห็นชั้นแคนไซต์เป็นเปลือกสีสว่างขาวคลุมอยู่ นอกจากความปราณีตในการสร้างพระที่อยู่ในระดับปานกลาง การโขลกผสมมวลสารที่เป็นเนื้อเดียวกันได้สนิทจนแทบไม่มีการแตกลาย อันหมายถึงแรงงานบ่าวไพร่จำนวนมาก มวลผสมดินวรรณสีพิเศษ อันหมายถึงบุญวาสนาและบารมี ผงมวลสารเนื้อพระสีเขียวอันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ การเคลือบรักรวมถึงการกดพิมพ์พระและตัดขอบข้าง ปราณีตพอสมควร อันหมายถึงต้องมีฝีมือช่างระดับสูง จึงสันนิษฐานได้ว่าสร้างในวาระเจ้าภาพน่าจะเป็นขุนนางระดับสูง ซึ่งต้องใช้ทั้งบารมีงบประมาณและแรงงานจำนวนมากในการสร้างพระ เราจะไปศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติความเก่าของพระองค์นี้กันต่อไปครับ เนื้อพระแก่มวลสารสีเขียวอ่อน และโปร่งแสง การกัดกร่อนแคลไซต์บนผิวพระในที่สูงทำให้ชั้นแคลไซต์ที่เกิดใหม่ มีความบางใสเป็นเปลือกคลุมอยู่ สามารถมองลึกลงไปในเนื้อพระภายในเห็นกลุ่มก้อนปูนขาวที่แข็งตัวเป็นกลุ่มและเส้นสาย ฝังจมลึกอยู่ในเนื้อพระอย่างสวยงาม จนดูเหมือนเยื่อเกสรดอกไม้ อยู่ในเนื้อมวลสารละเอียดสีเขียวใส ดูหนึกนุ่มในตาเป็นที่มาของเนื้อเกสรดอกไม้ที่พูดถึงกัน เนื้อแก่ปูนขาวปกติจะเกิดการกัดกร่อนรุนแรง แต่การเคลือบรักช่วยลดการกัดกร่อนลงไปได้มาก ปรากฏการกัดกร่อนบนที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นปานกลาง ในพื้นที่สูงเช่นองค์พระฐานพระและเส้นซุ้มจะถูกกัดกร่อนเอาผิวแคลไซต์เดิมไหลออกไป คงเหลือชั้นบางใสของแคลไซต์คลุมอยู่ ส่วนพื้นที่ต่ำเช่นในซอกแขน ร่องฐาน และข้างเส้นซุ้มจะถูกสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่เกิดจากการกัดกร่อนในที่สูง ไหลลงไปแห้งแข็งตัวเป็นแคลไซต์ทับถมสีออกโทนขาวสว่างหนาหลายชั้น เป็นเปลือกนอกคลุมอยู่ พื้นที่ใกล้ที่สูงจะซ่อมอุดรอยแตกลายได้มากกว่าพื้นที่อยู่ไกลออกไป เพราะสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตจากที่สูงไหลไปถึงได้น้อยกว่า ส่วนความหนาของพื้นแคลไซต์ในที่ต่ำต้องใช้เวลานานในการสะสมจึงเป็นธรรมชาติความเก่าที่บ่งบอกถึงกาลเวลาหรือการมีอายุของพระได้เป็นอย่างดี ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์แบบเกล็ดหรือลาเมลล่าสีขาวใส ใกล้พื้นที่ลาดชันหรือในหลุมรอยแตกต่างๆ การดูธรรมชาติความเก่าของผลึกชนิดนี้นอกจากจะดูความเก่าคร่ำคร่าของพื้นผิวโดยรวมแล้ว ให้สังเกตที่จำนวนชั้นและความซับซ้อนของผลึก ยิ่งมีมากเท่าใดก็แสดงว่ามีอายุมากขึ้นเท่านั้น ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์สีใสๆที่เคลือบบนพื้นผิวเป็นชั้นบางๆของแคลไซต์ที่มีลักษณะผลึกแบบทึบตันหรือ compact เกิดจากแคลไซต์เดิมที่ถูกกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศทำละลายหลอมรวมกันเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลเยิ้มอาบผิวก่อนที่จะแห้งแข็งตัวกลับเป็นชั้นแคลไซต์ใหม่ คลุมผิวไว้อีกครั้ง ผลึกชนิดนี้หากเกิดในพื้นที่สูงชันจะมีความบางใสมองทะลุได้ แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ราบจะเกิดผิวเหมือนกับ flowstone ที่ผิวดูเหมือนเปียกแต่แห้ง ส่วนภาพนี้เป็นผลึกแคลไซต์แบบเส้นใยหรือ fibrous ใช้เวลาก่อตัวในลักษณะของ straw ซึ่งเป็นท่อปลายเปิด มีเปลือกนอกเป็นแคลไซต์ภายในกลวงเป็นท่อ สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะไหลไปตามท่อด้วยแรง capillary rise และแห้งแข็งเป็นผนังท่อแคลไซต์ต่อยาวขึ้นอย่างช้าๆประมาณ1 ใน 10 มิลลิเมตรต่อปี ดังนั้นความยาวของเส้นใยจึงบ่งบอกถึงธรรมชาติความเก่าของกาลเวลาได้เป็นอย่างดี แต่ผลึกชนิดนี้ก็แตกหักชำรุดได้ง่าย แนวของการไหลเยิ้มในแต่ละรอบของการเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตและแห้งแข็งตัวกลับคืนเป็นแคลไซต์เห็นเป็นแนวลายเส้นในบริเวณพื้นที่ลาดชัน เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญที่บ่งบอกถึงจำนวนฤดูฝนที่ผ่านมาหรืออายุพระได้เป็นอย่างดี และเป็นหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่ควรต้องมีบนพื้นผิวพระสมเด็จ ซึ่งปรากฏพบใน พระวัดระฆังยุคต้นๆแต่ไม่ปรากฏพบในพระที่มีอายุน้อยเช่นบางขุนพรหม09หรือพระวัดระฆัง100 ปี ภาพนี้แสดงความสวยงามของเม็ดมวลสารหยาบพระสมเด็จทั้งสีแดงอิฐ สีดิน สีเทาเงิน สีขาว สีน้ำตาลดำ และสีดำ ปรากฏให้เห็นอย่างประปรายอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยยืนยันความแท้ของพระได้เป็นอย่างดี การเยิ้มขึ้นของน้ำมันตั้งอิ๋ว สีน้ำผึ้ง ระหว่างกลุ่มก้อนปูนขาวที่แข็งตัวไม่พร้อมกัน ใต้ชั้นแคลไซต์บางใสที่เคลือบอยู่เน้นรอยต่อระหว่างกลุ่มก้อนปูนขาวให้ดูเป็นมิติมีความลึกตื้นอย่างสวยงาม เป็นเสน่ห์และธรรมชาติความเก่าที่ต้องอาศัยกาลเวลา ช่วยประกันความแท้ของพระสมเด็จที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ การหลอมละลายของชั้นแคลไซต์เดิมกลายเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลปรับเกลี่ยเชื่อมอุดรอยแตกให้ยึดโยงเข้าหากัน ดังคำกล่าวที่ว่าพระสมเด็จวัดระฆังจะซ่อมตัวเองได้ก็ด้วยเหตุนี้ ดังนั้นหากพบปรากฏการณ์รอยแตกร้าวเก่าที่มีการประสานเชื่อมต่อกันได้ดีเพียงใด ก็ย่อมแสดงว่าพระได้ผ่านกาลเวลามามากเช่นเดียวกัน เป็นอีกลักษณะของธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี คุณสมบัติโปร่งใสถึงโปร่งแสงของชั้นแคลไซต์ที่คลุมผิวภายนอกทำให้ผิวพระดูเหมือนเปียกแต่แห้ง เป็นลักษณะผิวเช่นเดียวกันกับ flowstone ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในถ้ำหินปูน เป็นผลึกของแคลไซต์แบบทึบหรือ compact ที่เกิดจากการเยิ้มและปรับเกลี่ยในบริเวณพื้นที่เดิมและใกล้เคียง ทับถมสลับซับซ้อนหลายชั้นเพียงใด ก็แสดงถึงอายุพระก็มากตามไปด้วย เป็นอีกลักษณะของธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี เมื่อพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานทั้งหมดประกอบกัน พอสรุปได้ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนพระองค์นี้เป็นไปตามหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพ ที่เป็นไปโดยธรรมชาติทุกประการ มีเม็ดมวลสารพระสมเด็จครบถ้วน มีหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่ทำเลียนแบบไม่ได้ ดังนั้นตามความเห็นของผม พระองค์นี้น่าจะเป็นพระที่มีอายุทันสมเด็จโตครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติความเก่าเหล่านี้ สามารถนำไปเป็นหลักการแนวทางในการพิจารณาความเป็นพระแท้ของพระสมเด็จวัดระฆังได้เป็นอย่างดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EPs 33 เรื่องการพิจารณาอายุพระตามหลักเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพสำหรับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ เมื่อเรียนรู้หลักเกณฑ์และหลักการแล้วท่านก็จะหาพระของท่านเจอในราคาถูกๆเหมือนได้ฟรีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องวิตกครับเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านได้สร้างพระไว้เพียงพอสำหรับทุกคนที่มีศรัทธาอย่างแน่นอน ขอเพียงแต่ต้องพิจารณาอย่างมีเหตุผลเชื่อมั่นตัวเองและอย่าโลภครับ หวังว่าทุกท่านจะแสวงหาพระสมเด็จวัดระฆังของตัวเองเจอโดยเร็วนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ไว้พบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ